สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็มาเที่ยวสวนบอนสีชัญญานุชนะคะ มีราคา ห้าสิบ บาท แล้วก็ สามสิบห้า บาทนะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมานะคะ ค่ะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ ถ้าโอนนะคะ เจ็ดสิบ บาทเนาะ กี่กระถางก็ได้นะคะ ถ้าปลายทางขอ แปดสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ให้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปด้วยนะคะ แม่แม่วันนี้มีบอนสีสวยๆเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูเลยนะคะ อันนี้อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ แม่แม่ดูสิคะไซส์แม่พันธุ์เนี่ยขนาดอยู่แค่กระถาง อันนี้ อ่าสี่นิ้วนะคะ ดูสิคะเนี่ยนะคะ นี่คือไม้ที่เขาเป็นสร้างหัวแล้วเนาะนี่นะคะ ออกดอกแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าออกดอกแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวมีมาให้เป็นเป็นกอเลยนะนี่นะคะ เป็นกอเลยนะคะแม่ไปถึงแม่แม่ก็จะสวยแบบนี้นะคะ แม่แม่จ๋าแล้วแม่แม่ถามว่าแบบนี้สวยขายไหมถ้าซื้อก็ขายนะคะ ต้นนี้ขายให้ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะ เป็นเป็นลูกไม้นะ เป็นลูกไม้นะคะ ขายให้ห้าสิบบาทนะคะ แม่แม่เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้ว หรือแปดนิ้วได้เลยนะคะ เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะต้นนี้นะอ่ะต้นนี้ขายให้นะคะห้าสิบบาทเนาะราคาเนาะเดี๋ยวป้าแมวให้ดูก่อนนะคะ ว่าเหมือนต้นนี้มีต้นไหนบ้างนะคะ นี่นะคะเป็นเขาจะเป็นกอลักษณะนี้นะคะ แม่แม่จ๋าจะเป็นกอลักษณะนี้เนาะในกอเนี่ยเขามีหลายต้นนะนี่นะคะ จะขึ้นแบบนี้นะแต่เวลาโตไปแล้วเขาจะกัดสีเต็มที่จะสวย อันนี้ยังไม่สวยเต็มที่นะคะ จะจะสวยมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าที่ไม่สวยเต็มที่คือเขาอยู่ในกระถางสี่นิ้วเนาะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วเขาจะกัดสีมากกว่านี้นะคะ อันนี้ห้าสิบบาทนะคะ ส่วนเป็นกอเป็นกอแบบนี้ป้าแมวก็ขายให้ห้าสิบบาทเหมือนเกิดเหมือนเดิมนะจะเลือกอันไหนก็ได้นะคะอ่ะเป็นกระถางหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นกระถางหนึ่งนะ ห้าสิบบาท แล้วส่วนมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็จะกัด สีแตกต่างกันไปนะคะอันนี้เป็นกระถางที่สองนะคะ ราคาห้าสิบบาทก่อนเนาะเอาเอาห้าสิบบาท ขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวสามสิบห้าบาทป้าแมวจะขึ้นให้ที่หลังนะคะห้าสิบบาทจ้ะกระถางที่สองจ้ะ นี่นะคะเวลาอันนี้เป็นเป็นเลี้ยงให้ดูนะคะไปเลี้ยงเป็นฟอร์มโกแบบนี้เลยเป็นลูกไม้นะคะ ต่อมาเป็นกระถางที่สามเลยนะคะ ต้นนี้จะสวยมากนะคะป้าแมวเคยเลี้ยงแล้วค่ะ ใบเขาจะออกเงางามแล้วก็สวยใบใหญ่นะคะ ที่บ้านป้าแมวมีนะคะป้าแมวก็ซื้อจากน้องหยกไปนี่นะคะสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นฟอร์มกอค่ะ ฟอร์มกอใหญ่นะคะ เอาไปห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ กระถางที่สามเนาะ จ้ะ มาด้านนี้เป็นมอนบอนกาบนะคะบอนกาบในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะ แม่แม่จ๋าขอห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ สวยมากๆค่ะ เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะ กระถางที่สี่จ้ะต่อมาเป็นกระถางที่ห้านะคะ กระถางที่ห้าเขาจะเป็นปนบอนใบไผ่นะคะ แม่เป็นบอนใบไผ่สวยมากๆนะคะ นี่จะออกใบยาว จะเป็นคลิปที่แล้วนะคะ จะกัดสีออกขาวสวยนะคะ ขาวปนแดงนะต้นนี้นะ เป็นฟอร์มกอค่ะ กระถางที่
ห้าครับ
ห้านะคะ กระถางที่ห้านะคะ นี่นะแม่แม่ขาเห็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะกัดสีสวยแน่นอนนะคะป้าแมวรับรองนะคะกระถางที่หกนะคะ ต่อมาเป็นกระถางที่เจ็ดค่ะแม่แม่จ๋านี่นะคะ เป็นฟอร์มกอได้เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ เป็นลูกไม้ที่สวยค่ะนี่นะคะ เพราะว่า อ่าน้องหยกอ่ะเขาจะผสมหลายสายพันธุ์นะคะ แม่แม่เอาหลายหลายๆเกสรนะคะ มารวมกันเนาะก็จะกลายเป็นลูกไม้หลายๆสีนะคะ สวยค่ะ กระถางที่เจ็ดเนาะ
ใช่ครับ
จากกระถางที่เจ็ดนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่จ้ะ ต่อมากระถางที่แปดค่ะอันนี้เป็น ลูกไม้ของนางรากสดเทวีนะคะ อ่า กับอสงไขยแล้วก็อีกหลายสายพันธุ์นะคะ กว่าจะได้บอนใบไผ่มาแบบนี้ยากมากนะคะ น้อยน้อยมากนะคะ กว่าจะมีบอนใบใบไผ่นะคะเวลาเขากัดสีไปอ่ะเขาจะสวยนะคะแม่แม่จ๋าเขาจะสวยนะ กระถางที่แปดนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอนะคะ ไม่ใช่ได้ต้นเดียวนะกระถางที่แปดนะลูก
แปดครับ
แปดนะคะ เอาเก้าไปเลยนะคะเก้าก็ให้ให้เป็นบอนใบไผ่ติดติดกันไปเลยนะคะ เป็นฟอร์มกอค่ะแม่แม่จ๋านี่นะคะ เป็นฟอร์มกอค่ะ แต่ละต้นแต่ละใบสีเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้จะเป็นบอนใบไผ่เนี่ยเขาจะกัดสีออกแตกต่างกันไปค่ะแม่แม่จ๋านี่นะคะ เขาผสมหลวงพ่อพูนไปด้วยนะคะเมื่อกี้ได้ยินกระซิบมามีหลวงพ่อพูนผสมไปด้วยนะคะนี่นะคะ เป็นบอนใบไผ่นะคะ กระถางที่เก้าค่ะ ต่อมาเป็นกระถางที่สิบค่ะ แม่แม่เห็นไหมคะ เป็นลูกไม้เนี่ยค่ะ ก็เป็นยังมีบอนใบไผ่แล้วเป็นลูกไม้นะคะเขายังไม่แตกตัวเต็มที่นะคะ ยังเขายังจะใหญ่ไปมากกว่านี้ แล้วยังสามารถจะสวยไปมากกว่านี้อีกนะคะ แม่แม่จ๋าไม่ได้อยู่แค่นี้นะกระถางที่สิบจ้ะ ต่อมาเป็นกระถางที่สิบเอ็ดนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะ ก็จะมีสมัยก่อนเราก็จะมีเป็นอสงไขยเนาะแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์นะคะแต่ก่อนอสงไขยเนี่ยดังมากๆเลยค่ะแม่แม่เป็นบอนที่ป้ายนะคะ
สิบเอ็ด
ผสมออกมาแล้วเป็นลูกไม้สวยๆนะคะ กระถางที่
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดนะคะ จ้ะนี่ค่ะนี่เมื่อกี้นี่ป้าแมวให้ดูไปแล้วนะคะ นี่เป็นกระถางที่สิบสองค่ะเป็นฟอร์มโกนะคะแม่แม่ราคาห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทจ้ะสิบสองเลยนะคะ ต่อมา กระถางที่สิบสามค่ะสิบสามยังมีบอนใบไผ่นะคะแม่แม่นี่นะคะเป็นเป็นบอนใบไผ่ติดไป แต่ใบไผ่เนี่ยจะเป็นใบไผ่ที่สวยนะคะ กระถางที่เท่าไหร่ลูก
สิบสามครับ
สิบสามนะคะ กระถางที่สิบสี่ค่ะแม่จ๋านี่นะคะ ยังมีบอนใบไผ่ไปเหมือนเดิมนะคะ ถามว่าทำไมมีบอนใบไผ่ไปล่ะป้าแมวก็คือลูกไม้เรายังแยกแยะไม่ได้นะเนี่ยคือเขาไม่ได้แยกไม่ได้แยกต้นนะคะ คือขายยกกอเลยค่ะ แม่นี่นะคะอย่าขายยกกอเลยนะคะ พี่ๆจ๋ากระถางที่
สิบสี่ครับ
สิบสี่นะคะ มาต้นนี้ค่ะสิบห้านะคะ อันนี้จะเหมือน เป็นอ่า จำไม่ได้นะคะ จะเป็นบอนบอนด่างติดไปนะคะ ที่ป้าแมวเลี้ยงต้นเนี้ย อุ้มทองนะคะป้าแมวจะเรียกว่าอุ้มทองนะแต่เขาจะสวยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อุ้มทองนะคะ เป็นลูกไม้ที่สวยค่ะสิบห้า
ใช่ครับ
อันนี้เป็นไม้ที่มีชื่อนะคะจำไม่ได้นะคะแม่จ๋าจำไม่ได้นะคะเป็นไม้ที่มีชื่อแล้วสร้างหัวแล้วนะคะเป็นกระถางที่สิบหกนะคะเนี่ยนะคะสวยมากๆค่ะแม่จ๋านี่นะกระถางที่สิบหกนะคะ จำไม่ได้มันชื่ออะไรนะต้นนี้สวยมากๆสิบหกใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ต่อมาเป็นบอนกาบค่ะนี่นะคะแม่เวลาโตไปเขาจะสวยออกใบขาวออกชมพูนะคะเป็นบอนกาบนะคะสวยมากๆนะคะนี่จะเป็นบอนที่แผงนะคะกาบเขาจะสวยทั้งสองอะไรนะเวลาโตสวยมากๆอันนี้เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะคะไม้มีหัวแล้ว
สิบเจ็ดครับ
ถังสิบเจ็ดนะคะ ต่อมาสิบแปดค่ะสิบแปดยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะนี่นะคะสิบแปดนะคะแม่แม่จำเบอร์กระถางก็ได้นะคะสิบแปดนะคะ มาด้านนี้นะคะแม่แม่จ๋าต้นนี้เหมือนสร้อยสังวานนะคะสร้อยสังวานบางคนถ้ามันไม่ใช่สร้อยสังวานก็จะเป็นไก่เป็นผีเสื้อสมุทรหรือจะเป็นไก่สุกสงวนไปเลยนะคะตอนนี้ยังไม่ชัดนะคะยังไม่ชัดเนาะ นะคะนี่นะคะสวยมากๆนะคะแล้วก็ยังมีบอนใบไผ่นะคะเพราะเป็นเป็นลูกไม้นะคะแม่แม่จ๋าเป็นลูกไม้นะกระถางที่เท่าไหร่ลูก
สิบเก้าครับ
สิบเก้านะคะมีกระถางเดียวนะคะมีกระถางเดียวที่ป้าแมวยกมาแต่ละกระถางเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะมีอย่างละกันหนึ่งกระถางจ้ะ ต่อมาเป็นที่ยี่สิบนะคะนี่ยี่สิบอันนี้สวยไม่ใช่สาวน้อยปะแป้งนะคะแม่แม่จ๋าไม่ใช่สาวน้อยปะแป้งเนาะอันนี้เอ่อเขาจะแผงมาจากเกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดนะคะไปเนี่ยนะคะมีมีสวยๆค่ะที่กระถางที่ยี่สิบนะคะราคาห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้ก็ยังเป็นเกาะเกร็ดนะคะแม่จ๋าเป็นเกาะเกร็ดเนาะผสมไปด้วยมันเป็นลูกไม้นะคะเนี่ย เหมือนหลวงพ่อพูนแต่ว่าเวลาโตไปแล้วอ่ะเขาก็จะแตกต่างออกไปนะคะเป็นลูกไม้ของหลวงพ่อพูนนางรักสดเทวีนะคะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนะคะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
มีอย่างละกระถางค่ะไม่เหมือนกันนะคะอ่ะต่อมาเป็นกระถางที่ยี่สิบสองเลยจ้ะนี่นะคะสวยมากๆค่ะยี่สิบสองค่ะ นี่ค่ะกระถางที่ยี่สิบสามนะคะแม่แม่เห็นยังไงอุ้ยป้าแมวเอาบอนสีอะไรมาเขียวเขียวไม่สวยเลยเอาไปปลูกดูนะคะเดี๋ยวเวลาโตมาจะสวยมากค่ะเพราะว่าเขาจะต้องกัดสีไปมากกว่านี้นะคะพี่ๆที่เลี้ยงลูกไม้แล้วอ่ะพี่ๆท่านรู้ดีนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะ กระถางที่
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามนะคะแม่แม่ไม่ต้องกลัวนะคะสวยค่ะ ยี่สิบสามยี่สิบสามเนาะเดี๋ยวป้าแมวไปหยิบเออนี่ไง เอานี้เลย นะคะยี่สิบสี่ค่ะเอาต้นนี้เลยค่ะกระถางนี้นะคะเป็นฟอร์มโกค่ะ ต่อมายี่สิบห้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จ้ะต่อมากระถางที่ยี่สิบหกนะคะป้าแมวไปคัดมาให้เลยนะคะเนี่ยสวยมากๆนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะยี่สิบหกนะคะ เอายี่สิบเจ็ดเลยค่ะนี่นะคะยี่สิบเจ็ดจะเป็นบอนใบไผ่ลักษณะนี้ติดไปด้วยนะคะอันนี้นะคะเป็นไม้ที่สวยค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อมาเป็นยี่สิบแปดค่ะไปได้เป็นกอใหญ่ๆไปแบบนี้ทุกกอนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าค่ะ เอาข้างหลังมาที่ลูก ต่อมาด้านนี้ค่ะสามสิบนะคะสุดท้ายนะคะมีสามสิบกระถางนะคะกระถางละห้าสิบบาทค่ะแม่แม่จ๋าต่อไปเป็นราคาสามสิบห้าบาทจ้า สามสิบห้าบาทนะคะนี่นะคะเริ่มต้นนี้เลยค่ะกระถางที่หนึ่งค่ะแม่แม่อย่าลืมนะคะกัดสีสวยมากๆนะคะสามสิบห้าบาทนะคะค่าส่ง มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ ถ้าโอนเจ็ดสิบบาทปลายทางแปดสิบบาทค่ะ ซื้อสามสิบห้าแล้วไปรวมสามสิบบาทได้นะคะแล้วก็ยังมีบอนสีอ่าที่ที่มีชื่อก็มีเดี๋ยวป้าแมวจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะแม่แม่จ๋าสามสิบห้ากระถางที่หนึ่งจ้า สามสิบห้ากระถางที่สองนะคะเป็นบอนบอนลูกไม้นะคะสวยๆนะนี่นะคะ สามสิบห้ากระถางที่สามค่ะมีบอนใบไผ่ติดไปด้วยนะคะแล้วเขาจะกัดสีเหมือนกับที่ป้าแมวให้ดูนะคะเป็นต้นแม่ให้ดูเลยนะนี่นะคะสามสิบห้าบาทจ้ะ อันนี้ก็สามสิบห้าบาทค่ะนี่เหมือน เหมือนสร้อยสังวานนะคะแล้วก็เหมือนอ่าเป็นเป็นลูกไม้ของเกาะเกร็ดนะคะแล้วก็มีบอนใบไผ่ติดไปด้วยนะคะ อันไหนไม่สวยป้าแมวก็จะดึงทิ้งเลยนะแม่แม่จ๋าแต่งแต่งกระถางมาให้เลยนะกระถางที่เท่าไหร่ลูก
สี่ครับ
กระถางที่สี่นะคะ กระถางสามสิบห้ากระถางที่ห้าค่ะ สามสิบห้ากระถางที่หกเลยนะคะแม่แม่จ๋าสวยมากๆเลยค่ะเขากำลังจะเริ่มจะกัดสีนะคะ สามสิบห้ากระถางที่เจ็ดจ้า นี่แม่แม่ดูสิคะความโตของเขานะนี่นะคะเขามีกระถางหนึ่งอะสองต้นนะคะสองต้นนะคะสามสิบห้ากระถางที่ที่แปด
แปด
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นี่นะคะแม่แม่ดูสิคะเขากัดสีมาแบบนี้เลยค่ะกระถาง กระถางที่เก้านะคะสามสิบห้าบาทอันนี้ราคาสามสิบห้าไปเลยนะคะ เก้าแล้วค่ะ นี่จ้ากระถางที่สิบค่ะราคาสามสิบห้าบาทจ้า กระถางที่สิบเอ็ดนะคะแม่แม่จ๋าเขาจะออกลายสวยมากกว่านี้นะคะกระถางที่สิบเอ็ดจ้ะ นี่ก็เป็นฟองกอนะคะ กระถางที่สิบสองจ้ะ กระถางที่สิบสามค่ะไปถึงแม่แม่ก็พักบอนไว้ก่อนนะคะจะเพิ่งเปลี่ยนกระถางนะคือให้เขาได้ปรับอากาศก่อนนะคะไปถึงแล้วค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางนะคะกระถางที่เท่าไหร่แล้วลูก
สิบสามครับ
สิบสามนะคะ ต่อมาเป็นกระถางที่สิบสี่ค่ะ ต่อมานะคะ ผมยุ่งหมดเลย <laughs> ก้มไปเลือกบอนมาอ่ะเราทำงานนะคะสามสิบห้าบาทค่ะอันนี้สวยๆค่ะแม่แม่จ๋าอันนี้มีต้นเดียวนะต้นเดียวแต่สวยนะนี่คัดมาให้เลยนะคะสามสิบห้าบาทถือว่าราคาเนี้ยไม่แพงเลยค่ะได้ลูกไม้สวยๆไปนะคะแล้วขอบใบเขาจะออกเป็นออกเป็นชมพูนะคะอันนี้ลายนี้โทนนี้หายากนะมีกระถางเดียวนะหรืออาจจะมีอีกก็โทรหาน้องหยกนะคะให้ดูนะลายนี้นะคะสวยค่ะสามสิบห้าบาทจ้ะ
กระถางสิบห้า
นะกระถางที่สิบห้า สิบห้านะต่อมาเป็นกระถางที่สิบหกค่ะโทนนี้ก็จะออกเป็นโทนออกชมพูใบจะกัดชมพูนะคะชมพูแล้วจะมีกลางใบจะเป็นลายกระดูกขาวๆนะคะโทนนี้นะป้าแมวเลี้ยงที่บ้านป้าแมวมีนะคะเพราะว่าซื้อจากลูกไม้จากบ้านเขาไปเลยละค่ะสวยมากค่ะกระถางที่สิบหกนะคะสวยๆเลยค่ะ
สิบหกครับ
ต่อมากระถางที่สิบเจ็ดค่ะแม่จ๋านี่นะคะ กระถางที่สิบแปดค่ะ อันนี้จะออกเป็นอ่าบอนใบไทยนะคะเป็นลายกลมนะคะ สวยค่ะสิบแปดนะลูกเนาะ
ใช่ครับ
สิบแปดค่ะ อันนี้จะออกเป็นใบยาวนะคะเป็นบอนใบไทยนะคะแล้วกระดูกสีจะออก แดงนะคะกระดูกจะออกแดงนะกระถางที่สิบเจ็ดนะคะ
สิบเก้าครับ
สิบเก้าอ่ะขอโทษค่ะสิบเก้านะคะสามสิบห้าบาทจ้า มาต้นนี้ค่ะสวยมากๆค่ะกระถางที่ยี่สิบนะคะ ได้ได้ไม่ใช่ได้ต้นเดียวนะได้ไปสองต้นถึงสามต้นนะคะแม่แม่ นี่นะคะกระถางที่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดค่ะเป็นบอนใบไผ่จะออก อ่าออกออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะสวยค่ะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ มี อ่ะกระถางที่ยี่สิบสองตามไปเลยนะคะเป็นบอนใบไผ่เหมือนกันนะคะนี่นะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้ของอีเหนา อีเหนา บุษบานะคะผสมกันนะคะแม่แม่จ๋าผสมกันนะนี่หายากมากนะในกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะสองต้นค่ะสวยค่ะ ต้นนี้สวยค่ะกระถางที่เท่าไหร่ลูก
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามนะคะ ก็ขอขอบคุณแม่ๆนะคะที่ช่วยเอฟบอนสีน้องหยกเป็นกำลังใจให้น้องหยกหรือเข้าไปดูช่องบอนสีชัญญานุชได้นะคะน้องหยกเขาก็ไลฟ์เหมือนกันนะคะ ค่ะกระถางที่ยี่สิบสองนะคะกระถางนี้เนาะ อันนี้จะออก
ยี่สิบสี่ครับ
อ่ายี่สิบสี่ใช่ไหมลูกอ่าขอโทษนะคะ <laughs> ยี่สิบสี่ค่ะ จะออกใบออกโทนชมพูค่ะต้นนี้นะคะแม่แม่ลูกไม้นะโทนชมพูโทนแดงนะคะจะสวยค่ะยี่สิบสี่ค่ะ ต่อมายี่สิบห้าค่ะ กระถางนี้นะคะกระถางที่ยี่สิบหกนะคะกระถางที่ยี่สิบหกเนาะอันนี้มันมันไม่สวยป้าแม่ก็เด็ดทิ้งไปเลยนะคะเด็ดทิ้งเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ค่ะยี่สิบหกนะคะ นี่ต้นนี้ความสูงก็เกือบไม้บรรทัดนะคะกระถางที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ กระถางที่ยี่สิบแปดค่ะแม่แม่ขานี่นะโทนใบออกมาแล้วค่ะโทนสีนะ นี่นะคะเป็นบอนใบไผ่ปนไปด้วยนะคะได้เป็นกอแบบนี้เลยกระถางที่เท่าไหร่ลูก
สามสิบเนี่ย ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดนะคะ ต่อมายี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้านี่เป็นลูกไม้ของจอมทัพนะคะเขาจะสวยไม่เหมือนแม่นะคะจะแตกต่างออกไปเนาะนี่นะคะ ยี่สิบยี่สิบเก้าใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ยี่สิบเก้าค่ะ ต้นนี้ออกจะหน้าดำนะคะหน้าดำต้นไม้ดำๆเนี่ยมันจะหายากนะคะแม่แม่กระถางที่สามสิบนะลูก
ใช่ครับ
สามสิบนะคะ กระถางสุดท้ายนะคะสามสิบเอ็ดค่ะนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูบอนที่มีชื่อป้าแมวทำเป็นสองคลิปนะคะเพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวแม่แม่จะได้ไม่เบื่อนะอันนี้เฉพาะลูกไม้นะคะวันนี้ป้าแมวก็สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะพามาดูบอนสีที่มีชื่อนะคะราคาห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาท มีทั้งโอนและปลายทางเหมือนกันค่ะแม่แม่จ๋า อ่า ถ้าโอนเจ็ดสิบบาทไปซื้อรวมกับลูกไม้ได้เลยนะคะไปซื้อรวมกับลูกไม้ได้เลยเนาะ นะคะปลายทางก็แปดสิบบาทคือรวมทั้งบอนสีที่มีชื่อแล้วก็อยากได้ลูกไม้ก็รวมได้เลยนะคะราคาเดียวกันหมดค่ะแต่ป้าแมวแยกแยกคลิปทำคลิปเฉยๆนะคะว่ามันจะได้ไม่ยาวเนาะ นี่นะคะ เบอร์โทรน้องหยกนะคะหรือ น้องชัญญานุชของเรานะคะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเขาทางหมู่บ้านเขาประกาศกันเนาะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ปีกกินนารีกันเลยนะคะแม่แม่จ๋าปีกกินนารีเนี่ยเป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะคะสร้างหัวแล้วเนี่ยค่ะคือต้นเดียวต้นเดียวต้นเดียวนะคะขอราคาต้นละห้าสิบบาทนะคะแม่นะคะต้นเดียวห้าสิบบาทนะคะได้ได้เข้าได้สามใบแล้วนะคะได้สามใบเนาะได้สามใบแล้วนะคะเป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะนี่นะคะยก ยกคือไม่หลุดแล้วนะคะคือไม้มีหัวแล้วนะคะแม่ถ้าเราปลูกใหม่หรือไม้ที่ยังแบบหัวน้อยๆอยู่อ่ะคือยกกระถางแบบนี้คือเขาจะหลุดเลยนะคะนี่คือเป็นไม้ เอ่อเป็นปีแล้วค่ะนี่นะคะต้นเดียวนะคะต้นเดียวมีจำนวนอ่ามีจำนวนต้นเดียวมีจำนวนอยู่แค่สิบห้ากระถางนะคะถางละ อ่าห้าสิบบาทนะคะมีสิบห้ากระถางนะคะส่วนสองต้นสองต้นนะคะ สองต้นอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะแม่จ๋านี่นะคะสองต้นก็จะได้เป็นฟอร์มแบบนี้ไปนะสองต้นนะคะปีกกินนารีนะคะหายากนะคะปีกกินนารีนะก็เหมือนกันนะคะนี่นะคะเป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วเนาะ ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะปีกกินนารีนะคะเอาเริ่มที่ปีกกินนารีก่อนเนาะ
นี่ ไปทาง
ต้นนี้เป็นพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์พระนารายณ์ต้นเดียวนะคะพระนารายณ์ต้นเดียว เอ้ยขออภัยค่ะพญาพันวังไหมลูก
ใช่ค่ะพญาพันวัง
พญาพันวังนะคะต้นเดียวนะคะต้นแข็งแรงค่ะเป็นเป็นบอน ข้ามปีแล้วนะคะเอาไปห้าสิบบาทนะคะถ้าสองต้นก็เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะแม่แม่จ๋าเนี่ยนะคะสวยมากนะคะพญาพันวังจ้ะ พญาพันวังต้นเดียวป้าแมวบอกกันนะนะมีน้องหยกนะคะมาให้แค่สิบกระถางนะคะแม่แม่จ๋าสิบกระถางนะราคาห้าสิบบาทเนาะ ค่ะต่อมาเป็นกวนอูเลยค่ะ
อันนี้ฮองเฮาค่ะ
ฮองเฮาเหรอโอ้ยฮองเฮานี่หายากฮองเฮานะคะหายากมากนะคะมีจำนวนไหมลูก อันนี้ต้นเดียวนะคะเอาไปห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวให้น้องหยกหาดูนะคะแม่แม่จ๋าไงโทรหาน้องหยกนะ นี่นะคะต้นเดียวนะคะฮองเฮาห้าสิบบาทถือว่าถูกมากๆเลยนะคะหลวงราชเสน่หาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
หลวงราชเสน่หานะคะแม่แม่จ๋าก็เอาไปห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ
แปดสิบ
กวนอิมมาลูกกวนอิมมา
อันนี้สหเดชะค่ะ
สหเดชะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
สหเดชะนะคะได้ไปสามต้นนะคะแม่จ๋าได้ไปสามต้นนะ
มีกวนอูไหม
ขอเจ็ดสิบบาทนะคะสามต้นเป็นไม้ที่มีหัวแล้วแม่แม่เอาไปเปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนดินใหม่เลยนะเจ็ดสิบบาทค่ะสหเดชะนะคะสามต้น
กินไปเลย นั่นแหละ อันนี้ส่วน
ต่อมาด้านนี้ค่ะไก่ทองประเสริฐค่ะ ในกระถางเนี่ยมีสี่ต้นเลยเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะกัดสีมาแบบนี้เลยอันนี้เป็นไม้ที่มีหัวหมดแล้วนะคะไก่ทองประเสริฐนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะมีสี่ต้นบอกน้องหยกนะคะ ว่ามีกี่ต้นนะในกระถางนะมีสี่ต้นนะคะเจ็ดสิบบาท อันนี้อะไรนะลูก แล้วก็มีไก่ทองประเสริฐนะคะสองต้น สองต้นนะคะสองต้น อ่ะ สองต้นเอาเอาห้าสิบบาทกันแล้วกันเมื่อกี้สี่ต้นเจ็ดสิบเนาะ อ่ะสองต้นนะคะห้าสิบบาทนะคะแม่จ๋าเลือกเอานะคะ
ม้า
ม้าสีหมอก ต่อมาเป็นม้าสีหมอกนะคะแม่จ๋ามีมีต้นเดียวแต่หัวใหญ่นะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะ
อันนี้ กวนอูเบบี
ตัวนี้อะไรเนี่ยลูก
อันนี้หลงลาดค่ะ เหมือน
อันนี้เป็นหลวงราชเสน่หานะคะ ในกระถางนี้หนึ่งสองสามโอ้โหเป็นเป็นไม้มีหัวได้ไปสี่ต้นเลยสี่ต้นเข้าห้าต้นด้วยเขาออกน้องมาแล้วเนาะเขาห้าต้นแล้วนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะหลวงราชเสน่หานะคะเจ็ดสิบบาทแม่แม่บอกน้องหยกดีๆนะคะนี่นะคะว่าแมวนับนับตามหน่อที่เขาขึ้นมาแบบนี้นะคะคือ ห้าต้นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นทั้งทั้งน้องที่ออกมานะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้อันนี้อะไรลูก หลวงราชเหมือนกันเนาะ
หลงลาดเหมือนกัน
หลวงราชมีต้นเดียวแต่ว่า
หัวอะไรใหญ่
เขายังไม่ขึ้นมายังไม่ขึ้นมานะเอาห้าสิบบาทเขายังไม่แทงขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาแม่แม่เอาไปเอาไปเปลี่ยนดินใหม่นะเอาห้าสิบบาทนะคะต้นเดียวบอกน้องหยกนะคะ
หงสุวรรณ
อันนี้หงสุวรรณใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
หงสุวรรณค่ะแม่จ๋าหงสุวรรณนะคะมี มีต้นเดียวแต่เป็นหัวใหญ่นะ ขอห้าสิบบาทนะคะขอห้าสิบบาท
อะไรนะ
หงสุวรรณ
สีปาด อันนี้
เออสีปาด
อันนี้สีปาด
อ่าต่อมาเป็นสีปาดค่ะห้าสิบบาทค่ะแม่แม่ห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้ที่มีหัวทั้งหมดนะคะอันนี้นะเป็นไม้ข้ามปีค่ะของเขานะเพราะว่าน้องหยกเขาไม่มีเวลามาเปิดเลยเขาเขาแต่ก่อนน้องเขาเรียนนะคะป้าแมวก็ไม่ได้มาไลฟ์นานมากเลยค่ะ
อันนี้อะไร
นี่นะคะเป็นกล้วยนะคะกล้วยต้นนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้ไปหกหน่อเลยนะคะหกหน่อนะคะยกยกกระถางส่งแบบนี้เลยนะคะแม่จ๋าน้องหยกเขาส่งทั้งกระถางนะคะจะห่อตุ้มไปแบบนี้นะไม่ไม่ได้ ไม่ได้เทดินแล้วห่อไปให้นะคะคือห่อยกกระถางทุก ทุกต้นนะคะทุกกระถางจ้ะอ่าตัวนี้มีหกหน่อหกหน่อนะคะนี่นะคะกล้วยด่างนะคะกล้วยด่างแดงอินโดเนาะ หกหน่อหกหน่อนี้ขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะแม่แม่จ๋าอันนี้เอาไปทำจำนวนแล้วเราไปสามารถแยกขายได้นะคะหกหน่อเนี่ยไปแยกขายหน่อละห้าสิบบาทแม่แม่ก็คุ้มแล้วนะคะนี่นะคะตอนนี้หายากนะคะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีนะคะ หกหน่อไปร้อยห้าสิบบาทเนาะ แล้วก็ อันนี้พญาพันวังเป็นกอนะคะ เป็นกอ ได้ไปสามสามสามต้นนะสามต้นคือสามหัวค่ะ เจ็ดสิบบาท นี่นะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะป้าแมวไปค้นมาเจอนะ พันนารายค่ะใช่พันนารายไหมลูกหนุมานออกศึกไหม
หนุมานออกศึกค่ะ
หนุมานออกศึกนะคะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะ ลูกมาหยิบมา พญาพันวังปะ
เอ่อใช่ค่ะ
หรือเป็นนางพิ้ว พญาพันวังเนาะ เจ็ดสิบบาทไงลูกพญาพันวังนะคะอันนี้ได้ไปสามต้นเจ็ดสิบบาทเนาะ
อันนี้แต่ละแม่กุสุมา
มาตาละแม่กุสุมามา ต่อมาเป็นตาละแม่กุสุมานี่เป็นบอนเก่าแล้วก็ที่สวยมากๆเลยนะคะได้ไปทั้งหมด อ่าห้าหัวนะคะในนี้มีห้าหัวคือห้าต้นเนาะขอเจ็ดสิบบาทค่ะแม่แม่จ๋าเจ็ดสิบบาทนะคะ
อันนี้ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะกัดสีสวยแล้วเขาเพิ่งแทงหน่อมาเขายุบไปนะคะเนี่ยเป็นเป็นได้ได้บอลหัวใหญ่ไปแล้วก็สวยนะคะห้าสิบบาทจ้ะ
อันนี้
นี่อะไรลูกจอมทัพ
อะไรพี่เตย
อันนี้จะเกี่ยวหนุมานเผากรุงนะคะ หนุมานเผากรุงค่ะเอาไปห้าสิบบาทมีต้นเดียวค่ะ ถ้าอยากได้หลายต้นลองให้น้องหยกเขาจะหาดูให้นะคะ ว่ามีหลงเหลืออยู่ไหมหนุมานเผากรุงนะคะไอ้หนูเอาบอลกลับมาใช่ไหม
กับนาคราช
อันนี้เป็นบอลกลับนาคราชค่ะในนี้มีได้ไปสี่หัวนะคะสี่หัวไม้กันเพิ่งโผล่ขึ้นมานะคะสี่หัวไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ
จอมทัพ
อันนี้จอมทัพค่ะ
แต่ใบมันแดง
จอมทัพสวยมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋าห้าสิบบาทค่ะ นะคะน้องหยกเอากวนอิมมาลูก
มีแถมลูกด้วย คุณอิง
ต่อมาเป็นกวนอิมค่ะนี่กวนอิมนะคะราคาเนี้ยไม่แพงแล้วค่ะแม่แม่แล้วมันได้บอลหัวไปนะคะได้เป็นบอลหัวไปเนาะห้าสิบบาทนะคะกวนอิมจะห้าสิบบาทนะคะ
นี่กวนอูค่ะ เบบี
กวนอูนะคะกวนอูอ่ะเอาไปห้าสิบบาทก็แล้วกันสวยมากนะคะกวนอู ต่อมานะคะต้นนี้ค่ะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะที่แผงออกเป็นชมพูนะคะแม่แม่จ๋าในกระถางเนี่ยได้ไปทั้งหมดสามหัวนะสามหัวคือได้ไปสามต้นค่ะ เอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะนี่นะคะเจ็ดสิบบาท แล้วมาอันนี้ทำไมก็จำไม่ได้นะคะ จะใช่ตับสะพานนฤมิตนฤมานหรือเปล่าตับสะพานหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้น่าจะใช่นะ ตับสะพานที่ป้าแมวเคยขายนะตับสะพานนฤมานนะคะเนี่ยนะ มันมีอยู่สองต้นนะคะมีสองต้นเนาะ สองต้นเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทนี่นะคะจะออกแผงลักษณะนี้นะคะแม่แม่จ๋ามีเจอมากระถางเดียวนะคะ ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ อะไรลูก
ชัยชนค่ะ
อ๋อมีชายชนเอาไปห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะมีกระถางเดียวค่ะเป็นไม้ที่มีหัวแล้วค่ะ พรหมพิมานกับอัปสรสวรรค์น่ะมันจะคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆอ่าอัปสรสวรรค์ก็จะออกป้ายแดงแผงเนาะส่วนพรหมพิมานก็จะแผงออกเขียวนะคะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะมีอยู่สองกระถางนะคะ
กะละแม
ค่ะวันนี้มีบอนสีเท่านี้นะคะยังไงอย่าลืมโทรหา น้องชัญญานุชนะคะเดี๋ยวป้าแมวขอเบอร์ก่อนลูก ถ้าไม่รับก็โทรย้ำๆหน่อยนะคะ กลับหัวไหมเนี่ยนี่นะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ป้าแมว สวัสดีนะคะลาไปก่อนค่ะ